Una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena por la
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนะครับ DaimyoTon คลิปนี้นะครับ เราจะมาจัดอันดับ ปีกซ้าย เอ้ย เออ ปีกซ้ายนะครับ ที่ Top Rank เลือกใช้นะครับ โอเค เราไปไวๆกันเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ หก อันดับนะครับ มาที่อันดับที่ หก กันเลยนะครับ อันดับที่ หก เป็นปีกจากชาวบราซิลนะครับ ตำนานบาร์เซโลนานะครับ โรนัลดินโญ่นะครับ ก็ work rate อยู่ที่สูงกลางนะครับ เท้าที่ถนัด ห้าห้า นะครับ พลังงานให้มา แปด หลอดนะครับ แล้วก็ skill move ห้า ดาว มูลค่าอยู่ที่ สิบแปด เอ็ม นะครับ skill boost อยู่ที่ ความเร็วนะครับ ก็มี speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็การเปิดบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอ้โห ก็สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการเปิดบอลนะครับสำหรับปีกเนาะ ก็โรนัลดินโญ่ก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะครับ มาที่อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้า ปีกจากลิเวอร์พูลนะครับ การ์ดโปนะครับ จาก ฮอลแลนด์นะครับ โอ้โห เกือบลืมนะครับ work rate อยู่ที่ สูงกลางนะครับ เท้าที่ถนัดนะครับ ห้าห้า พลังงาน แปด หลอดนะครับ skill move อยู่ที่ ห้า ดาว มูลค่าอยู่ที่ ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับ แล้วก็ skill boost เป็นการยิงลูกไก่นะครับ speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ แล้วก็การเปิดบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับสำหรับการ์ดโปเนาะ สายเปิดโหม่งนะครับ โอ้โห น่าจะชอบกันนะครับสำหรับการ์ดโปเนาะ แล้วก็การทำประตูอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับ มาที่อันดับที่สี่ครับ อันดับที่สี่นะครับ ปีกจากเรอัลมาดริดนะครับ เป็นปีกชาวบราซิลนะครับ work rate อยู่ที่สูงกลางนะครับ เท้าที่ถนัด ห้าห้า นะครับ พลังงาน แปด หลอดนะครับ skill move ห้า ดาวนะครับ และมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม นะครับ โอ้โห มูลค่าทีมอย่างเถื่อนเลยนะ เอ้ย มูลค่าตัวอย่างเถื่อนเลยนะครับ skill boost เป็นความเร็วนะครับ speed ต้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ การเปิดบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ โอ้โห มาดูการทำประตูครับ การทำประตู หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครับ โอ้โห ยิงยังไงก็เข้านะสำหรับวีนิซิอุส มาที่อันดับที่สามครับ อันดับที่สามเป็นปีกจากเกาหลีใต้ครับ ซอนฮึงมินนะครับ work rate อยู่ที่สูงกลางนะครับ แล้วก็เท้าที่ถนัด ห้าห้า นะครับ พลังงาน เก้า หลอด skill move สี่ ดาว มูลค่าอยู่ที่ ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับ สายฟรีจะได้อ่าท้ายๆกิจกรรม เอ้ย ไม่ใช่สิ สายฟรีจะอ่าได้สุ่มนะครับ ท้ายๆกิจกรรมนะครับ หนึ่งร้อยแปด ออก หนึ่ง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอ่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับสำหรับซอนฮึงมิน มาที่อันดับที่สองนะครับ อันดับที่สองเป็นปีกชาวฝรั่งเศสนะครับตำนานอาร์เซนอลนะครับเทอร์รี่อองลีนะครับ work rate อยู่ที่กลางๆนะครับ เท้าที่ถนัด สี่ห้า นะครับ พลังงานให้มา แปด หลอดนะครับ skill move สี่ ดาวแล้วก็มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เอ็ม นะครับ skill boost เป็นความเร็วนะครับ speed ต้นแล้วก็ อ่า พลังการยิงนะครับ speed ต้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ พลังการยิง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็การทำประตู หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้โห ตันเลยนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาที่อันดับที่หนึ่งครับ นอนมาแต่ไกลเลยครับ ไม่ต้องเดายากเลยครับ ปีกชาวฝรั่งเศสนะครับ คลิยัน เอ็มบัปเป้จาก เปแอสเชนะครับ work rate อยู่ที่สูงกลางนะครับ เท้าที่ถนัด ห้าห้า นะครับ พลังงานให้มา เก้า หลอดนะครับ skill move ห้า ดาว แล้วก็มูลค่าอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด เอ็ม นะครับ skill boost เป็นความเร็วนะครับ speed ต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ การทำประตู หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ร้อย พลังการยิง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้โห การเปิดบอล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ โอ้โห ตัน ตันเกือบ โอ้โห เกือบ เกือบตันทุกอย่างนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับ โคตรเถื่อนเลยนะครับ ก็มาช่วงการแนะนำ ปีกซ้ายนะครับ ปีกซ้ายที่สายฟรีเลือกใช้นะครับ อ่า สาม สามคนทางด้านขวามือนะครับ เป็น ประสิทธิ์โคสินแล้วก็การ์ดโปนะครับ สายฟรีน่าจะได้นะครับ แต่ถ้าใครเปิดไม่ได้นะครับ หรือว่า มีตังค์นะครับ ผมแนะนำนี้นะครับ ปีแรดนะครับ ปีแรดนะครับ เป็นการไอคอน prime นะครับ ผมเคยใช้นะ ก็เก่ง เก่งมากๆนะครับ เก่งสำหรับ overall หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เป็นไอคอน prime ด้วยนะครับ เอ ไอ จะดีนะครับ แล้วก็ปีกชาวซาอุนะครับ ตัวนี้เปิดบอลโคตรแม่นเลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำนะสำหรับผมก็คงต้องขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เฮ้ย กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ